ทานกับไก่ทอดก็อร่อย
นี่กินไก่ทอดแล้วเลี่ยนปุ๊บกินสลัดตัดเลี่ยน เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันจ้ะ วันนี้เราจะทำยำสลัดทูน่านะคะ อันนี้เบื้องต้นเราจะทำน้ำยำไว้ก่อน อันนี้นะคะ มีเกลือประมาณครึ่งช้อนชา
ครับ
เราใส่ไป ก็จะใส่มะนาว ใส่มะนาวลูกเล็กๆเนี่ยสักลูกหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็จะได้น้ำมะนาวผสมเกลือ
ครับ
ก็จะใส่น้ำตาลไปสัก1ช้อนชา ชาครึ่งแล้วกันนะ นี่ช้อนเล็กกว่าชา
ครับ
แล้วก็คน
ให้เกลือน้ำตาลละลาย
ละลายในระดับหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่
มายองเนส
มายองเนส
2ช้อนโต๊ะพูน
ใช่
ๆสองพอไหม
พอ มีเหลืออยู่นิด อันนี้มันยังไม่พูนนะ อันนี้แถม
จ้ะ
หมดขวดพอดี
พอดี <laughs>
คนๆ ใส่พริกไทยไปนิดนึง คนส่วนผสมตรงนี้พักไว้ก่อน
ครับ
ไอ้ยำทูน่าเนี่ยมันจะอร่อยมันต้องมีผักกาดแก้วเนาะ
ครับ
ผักกาดแก้วมันจะทำให้อร่อย เราไม่เอามีดหั่นนะ เราจะฉีกๆเอา
เออ
แล้วเราก็จะใส่ไปในที่สลัดน้ำ
จ้ะ สลัดน้ำออกจากผัก
ใช่ ถ้าใครไม่มีเครื่อง อันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกเนาะ เอามือสะบัดสะบัดเอา
พอดีอันนี้ได้มา
เขาแถมมาไม่ได้ตั้งใจซื้อ อ่ะ ใส่ไป
มีผักอะไรอยากใส่ใส่ไป
ใส่ไปโลด
อ่า
อ่ะ แล้วเราก็จะไปสลัดน้ำ
ปิดฝาไป อ่า
เอาแล้วล่ะ อันนี้
ได้ผักแล้ว
ได้ผักละ
ต่อไป
ต่อแล้วก็มีทูน่าในน้ำอะไรสักอย่างเนาะ อะไรก็ได้ทูน่าเนี่ย เราแกะเปิดฝามันนะ ล้างฝาก่อนนะ แล้วพอเปิดเสร็จแล้วเราก็เอาฝาใส่ลงไปนี่แหละ
อ่า แล้วก็บีบ
แล้วก็บีบน้ำออก กดเนี่ย กดไปแล้วก็บีบน้ำออก
ครับ เอาให้แห้ง
เอาให้แห้ง
ทูน่านี่จะหมักในน้ำอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบ
ใช่ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่มี
แล้วแต่มีพอดี
โอเค มีอันนี้
มีอันนี้ก็ใช้อันนี้
โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป
เอาทูน่า ทั้งกระป๋องเลยเนาะ
ใส่หมดเลย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
จะได้กินเนื้อเน้นๆยียี
ยีกดกดผสมเข้าไป
ครับ เดี๋ยว
รสชาตินี่ชิมเอานะ
ครับ
โอเค แล้วเราก็เอาจานมา
อันนี้ถ้าที่เราไปเคยกินในร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ผักอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ผักกาดแก้ว แล้วเราก็จะใส่ คือแตงกวาเนี่ยเวลาใส่อะเราไปหาแตงกวาที่ ถ้าไม่มีแตงกวาญี่ปุ่นนะแตงกวาไทยธรรมดาเนี่ย
ครับ
แต่เอาลูกเรียวๆอะ
อืม
ลูกเล็กๆอะ ไส้มันจะไม่เยอะ
อ๋อ
ถ้าไส้เยอะไม่อร่อย
อือหือ
นี่เราก็ใส่แตงกวาไป แล้วก็มะเขือเทศก็จะใช้มะเขือเทศราชินี
มะเขือเทศราชินี
เนี่ยแล้วเราก็หั่นตามขวางเนี่ย
ฮะ
หั่นขวางๆอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่
หอมแดง
หอมแดงนิดหน่อย
จ้ะ
ไม่ได้เยอะนะนิดเดียว
อืม
ยำก็ต้องมีเผ็ดเนาะพริกจินดานี่เรียกไม่ถูก
พริกจินดา
เนี่ยโรยเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาทูน่าที่ยำไว้เนาะใส่ลงไป
ครับ โอ้ แค่นี้ก็
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
น่ารับประทานแล้วง่ายๆวันนี้
ง่ายๆขาดสะระแหน่ แต่สะระแหน่เขาก็ใส่เพื่อความสวยงามแหละมันก็ไม่ได้ให้รสชาติอะไรมากมาย
อ่า
พูดไปงั้นแหละเพราะไม่มี
<laughs> ความจริงก็ถ้าอยากให้ครบก็ใส่ใบสะระแหน่ด้วย
<laughs>
อืม
ลืม
มันก็จะมีความเป็นยำขึ้นมาหน่อยใบสะระแหน่
ใช่จ้ะเสร็จละแค่นี้เองทานกับไก่ทอดก็อร่อย
เสร็จแล้ว นี่กินไก่ทอดแล้วเลี่ยนปุ๊บกินสลัดตัดเลี่ยน เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันจ้ะ ยำสลัดทูน่าของเราก็เสร็จแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ